กราบสวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องรอต่อต่อ Channel กับบ่าวเหลิมอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวเหลิมก็มีเมนูมานำเสนอคือเก่าล่ะพี่น้อง เป็นเมนูแซ่บๆที่หลายคนเคยกิน แล้วก็อาจที่ยังบ่ทันได้กินอีกอยู่ เป็นแกงเห็ดปวกครับพี่น้องครับ เป็นแกงเห็ดปวกครับ มื้อนี้มากับข้าวเจ้าเลยพี่น้อง เป็นไทยหน่อยไหมไทย กินข้าวเจ้าจังหน่อย มาครับพี่ๆอยู่ต่างประเทศนอกประเทศในประเทศ ทุกคู่ทุกคนครับมากินแกงเห็ดปวกนำบ่าวเหลิมครับพี่น้องครับ เบิ่งนี่ บ่าวเหลิมสิลองชิมมันก่อน แกงเห็ดปวกนี่มันแซ่บพี่น้อง มันเป็นเหนียวๆเนาะ เหนียวๆจังหน่อย เอา บ่ต้องเว้าหลายแล้ว จวดเลย ครับ แกงเห็ดปวกใส่ผักอีตู่ บรรยากาศคือเก่าพี่น้องเอ้ย อยู่หลังบ้านครับ บ่ได้ไปไสดอก บ่าวเหลิมก็บ่ได้กินโดนพี่น้อง บ่ได้กินโดนคักเลย แกงเห็ดปวกนี่ ยำแกงเห็ดปวกนี่มันสุดยอดอีหลีพี่น้อง มันปุดปัดปุดปัดอีหลีแซ่บ พี่น้อง สมกับการที่บ่ได้กินโดนอยู่ครับแซ่บ บักใหญ่เลย สุดยอดพี่น้อง หากินยากคือหยังพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกนี่ครับ ทั้งกินทั้งเหี่ยแตกพี่น้องฮ้อนหลาย เหี่ยแตกกระทะเลย พ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้เมนูแกงเห็ดปวก แซ่บหลายเป็นจั่งใดครับพี่น้องครับ กะเช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้องบ่าวเหลิมกะสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ แต่ว่าก่อนนอกจากกันก็อย่าลืมนะครับเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กดซับสไครบ์กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหลิมครับพี่น้อง ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับและขอบคุณคนที่กำลังที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ กินบ่สุภาพบ่ม่วนกินบ่เบิดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องครับผม เอามารอชมกันว่าคลิปหน้าบ่าวเหลิมสิมีหยัง มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับผม